เอาถ้าในใจหนูเลยนะเว้ยนิยามของคำว่ากินกาแฟแม่งเหมือนวงเหล้าเว้ยพี่ สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟนะคะ ร้านชื่อว่า Taigakafei ค่ะ <laughs> คือจุดเริ่มต้นมันสั้นมาก คือเรารู้สึกว่าตอนเราไปกางเต็นท์แล้วเต็นท์ข้างๆอ่ะเขาทำอยู่ แล้วกลิ่นมันหอมมาก มันเริ่มมาจากแค่หนูอยากได้ร้านกาแฟที่รวมเมล็ดกาแฟไว้สักหนึ่งร้าน เราเดินไปทั่วๆทุกที่ที่เราอยากจะไป ร้านกาแฟทุกร้านที่อยู่ด้วยกันจะเป็นแบรนด์ของใครของมันแค่หนึ่งคน เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปหาจุดที่เราอยากได้อะความปรารถนาของเรามันยากพี่ เราต้องไปหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ที่ไปเชียงใหม่ไปน่านไปนู่นเพื่อได้เห็นเมล็ดกาแฟที่เราอยากได้ taste note ตามที่มันต้องการ แต่สิ่งที่หนูอยากได้ตั้งแต่แรกเลย คือแค่ร้านเมล็ดกาแฟที่หนูสามารถเอาทุกอย่างมารวมได้ทีเนี้ยเราก็เลยต้องตามหาว่าเราจะคุยกับลูกค้ายังไง คุยกับคนอื่นยังไง เพื่อให้เราได้รู้ว่าเอ้ยเมล็ดกาแฟตัวนี้มัน work ไหมหรือมันไม่ work ก็เลยคุยกับแฟนว่า เปิดดีกว่า เปิดเนี่ยแค่บาร์โต๊ะเดียวสั้นๆ โต๊ะเล็ก ๆ เนี่ยให้ได้คุยกับลูกค้า เจอเยอะเลย จริง ๆ แล้วหนูแบบได้ทุกอย่างมาจากอย่างนี้จริง ๆ นะพี่ แบบ dripper อย่างเงี้ยคือลูกค้า อันนี้ก็ลูกค้านะคะ คือมันได้คุยได้เยอะ เราได้เมล็ดกาแฟเยอะ เราได้รู้ว่าคนนู้นโอเคกับ taste note ที่เป็นเปรี้ยว เฮ้ยกาแฟมันมีเปรี้ยวนะ กาแฟมันมีหวานนะ แต่ว่าตั้งแต่หนูเปิดมาหนูก็รู้สึกว่าเออหนูน่าจะรักมันไปแล้วจริง ๆ ด้วย แบบมันมีความสุขจริง ๆ มันไม่ได้มีความสุขเพราะเราขายดีหรืออะไรนะพี่ แต่ความสุขอะมันมาจากแค่คนที่เขาเห็นเราว่าเอ้ยเนี่ยมันแค่บาร์แค่เนี้ยมันเปิดได้อะแล้วเขาก็ทักมาหาเราแบบโทรมาหาเรามาปรึกษาเราว่ามันทำแบบนี้ได้ใช่ไหมหนูก็เลยคิดว่าการที่มันต่อความฝันคนอื่นที่เราทำสำเร็จไปแล้วแค่ไปแค่เนี้ยพี่ แล้วเราต่อไปเพิ่มอีกอะแม่งสำเร็จแล้วเนี่ยแหละแม่งคือความสุข เอาถ้าในใจหนูเลยนะเว้ยนิยามของคำว่ากินกาแฟแม่งเหมือนวงเหล้าเว้ยพี่ วงเหล้าวงไวน์ไม่ว่าคุณจะเป็นชั้นบรรดายศสูงคุณต้องกินไวน์ถูกปะคุณเป็นธรรมดาคุณกินเหล้าแต่มันก็เป็นวงเหมือนกันพี่กาแฟแม่งก็เป็นวงเหมือนกันเว้ยถ้าเราคุยกับใครการที่เราไปกินกาแฟแล้วไม่ได้พูดคุยกับใครมันก็มีความสุขแค่ตัวเราถูกปะพี่ แต่การที่แบบเนี้ยหนูนิยามว่ามันเป็นวงจริงๆนะเว้ยแบบพี่มาหนูมาอะคนเราแม่งกินเหล้าไม่เหมือนกันถูกปะใส่โซดาไม่ใส่โซดาใส่โค้กกาแฟแม่งเหมือนกันเว้ยใส่โซดาก็ได้ ใส่นมก็ได้ หรือจะใส่น้ำเปล่า หรือจะใส่น้ำส้มได้แม่งเหมือนกันหมดเพราะงั้นอะนิยามของหนูแม่งคือวงเหล้า
สวัสดีฮะเราก็มาถึงร้าน Taigakafei แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ร้าน Taigakafei อยู่ข้างในตัวบ้านนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชิมเข้าไปชมกันนะฮะฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ช่อง ZooYou Channel ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเค Subscribe แล้วก็เข้าเลยครับเข้าไปในบ้านครับ เราถ่ายแบบง่ายๆเรามาถึงก็ ครับเป็นไงบ้างครับน้องอีฟตรงนี้อยู่ในบ้านแล้วครับไม่ร้อนนะฮะก็อาจจะเหงาบ้างบางทีนะน้องอีฟก็บอกนะฮะหลังจากที่เราพาคนมาหาเยอะแยะเลยนะครับสั่งกาแฟกินเลยดีกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราออกมาหลายครั้งแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายสักทีนะครั้งนี้ก็มากะว่ามาอุดหนุนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับครั้งนี้ก็มาอยากให้ทุกคนนะครับได้มาชิมกับร้านนี้นะฮะ Taigakafei นะฮะเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่แล้วด้วย เวลาผมมาทีไรรถจะเยอะนิดนึงแต่ว่าสามารถเข้าไปจอดในบ้านได้ใช่ไหมนะรถน่ะจอดข้างในได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มีพื้นที่ให้รถจอดแล้วก็ตอนนี้ก็ข้างในก็เหมือนอยู่ระหว่างทำนิดนึง
ใช่
กำลังเพิ่มเติมต่อเติม
ต่อเติมต่อเติม
โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
สร้างสรรค์
มีโต๊ะให้นั่งแต่ตอนนี้ต้องเอาโต๊ะมาเองฮะตอนแรกอ่ะคือเป็นกาแฟเหมือนคล้ายๆกาแฟแคมป์นะฮะแต่ว่าสามารถเอาเต็นท์มาได้เต็นท์มาได้แต่ไม่ให้กางฮะ กางได้
แต่ว่าออกก่อน6 โมง
ออกก่อน6 โมงนะกางได้นะฮะแต่จริงๆแล้วอยู่ข้างในเนี้ยก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันร่มครับมันร่มแล้วก็เย็นพอสมควรนะก็ไม่ร้อนจนเกินไปเพราะว่าจะพูดว่าไม่ร้อนเลยก็ไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยอะเนอะ เราพูดว่าไม่ร้อนเดี๋ยวก็เขาก็ว่าเฮ้ยเมคนี่หว่าไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ย เริ่มเป็นแล้วอะเริ่มดมแล้วก็รู้สึกว่า มันแตกต่างกันนะเนี่ยรู้สึกเป็นมันมีกลิ่นขนมออกมามันเหมือนขนมอย่างเงี้ยนะ honey process นะฮะนี่ home sweet หวานๆหน่อยนี่แหละวะ แล้วเบเกอรี่อ๋อเบเกอรี่ฝั่งนู้นก็มาได้ เอาสั่งมาได้ใช่ไหม เป็นมะพร้าวฝอยทองกับเค้กส้มนะฮะจริงๆเบเกอรี่อะฮะก็ คือเหมือนเป็น partner กันนะครับเป็นป้าใช่ไหม
ใช่
เขาอยู่ตรงนี้ครับก็ สวัสดีครับไม่ได้มาจับอะไรใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ มีอะไรให้จับมีอะไรให้จับ
<laughs> อ๋อคือพี่ก็กิน specialty อย่างนี้เหมือนกันเหรอคือแบบว่าลองเม็ดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่เขากินกาแฟ
เหรอ อันนี้ของพี่กินอะไรนะอ๋อปานามาเนี่ยเหรออันนี้พี่เคยลองยัง
ยังเนี่ยผมครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเหรออ๋อ ผมว่ามัน ออกแนวผลไม้เยอะนะเยอะมากเลย
ใช่ค่ะพุดมากตัวนี้
พุทมากเลยนะ ปานามาครับตัวนี้เนี่ยผมว่ามือใหม่เหมือนกันผมก็แบบดมหลายๆอันเปรียบเทียบเหมือนกัน แต่ว่าพอดมอันเนี้ยก็รู้เลยว่าแบบ ขนมหวานอะ ขนมหวานมากอะ
ใช่เพิ่งมา
นี่พี่ลองไปกี่ตัวแล้วไม่กี่ตัวนะเทพเสด็จวันนั้น
เทพเสด็จแล้วก็ปานามา
ปานามาใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วรู้สึกว่ากินกาแฟคั่วอ่อนนะมันจะ ไม่ดีดอะตรงนี้นะครับก็คนที่ผ่านไปผ่านมาเยอะแล้วก็ลูกค้าประจำเยอะด้วยครับสำหรับ Taigakafei ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆนะมาหาอีฟอะแบบว่าได้ความรู้เยอะเหมือนกันเพราะว่าน้องมีอะไรก็บอกหมดนะนี่ แต่จริงๆนะครับที่เนี้ยก็อุ้ยนี่โคลัมเบีย ไม่เคยหรอก จริงๆนะกาแฟ specialty ที่นี่นะมีเยอะมากมีหลายตัวให้ลองชิมกันนะฮะราคาก็ตามเมล็ดนะ เราจะไม่พูดเรื่องราคานะฮะก็มาชิมกันเองจริงๆแล้วว่า ราคาของกาแฟเป็นอันนี้เขาเรียกกาแฟแคมป์ได้ไหมของเราอะ ราคาก็จะไม่สูงแล้วครับ ก็อยากให้มาลองมาชิมกันนะครับ เนี่ยจริงๆอ่ะพี่แวนพี่ตำรวจใช่ไหมเขาก็มาชิมบ่อย <laughs> อันนี้โคลัมเบียโหมีหลายหลายตัวเลยอันนี้ อะไรเนี่ยเอธิโอเปียจริงๆนะผมอยากจะลอง
เอธิโอเปีย
blend กาแฟเองด้วยนะแบบแต่เราต้องรู้ก่อนใช่ไหมว่าแบบตัวนี้เปรี้ยวตัวนี้อะไรนำอย่างเงี้ยป่ะ คือที่ร้านนี้นะฮะอยากทำทุกอย่างที่พี่อยากทำได้เขาบอกอย่างนี้นะอยากทำอะไรก็ได้อะ ครับก็แต่ว่าอย่าทำอะไรให้มัน เดือดร้อนก็พอแล้วนะครับ วันนี้นะกินเนี่ยเห็นนะเราอะมาชิมกาแฟก็กินจริงๆนะที่แบบว่าหลายคนอะคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ตั้มมันกินกาแฟไม่จริงกินนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่เนี้ยกินจริงครับเป็นคั่วอ่อนนะแล้วก็รู้สึกว่ามันกินง่ายครับ นี่เดี๋ยวรอพี่เขาชิมดูว่าอยากรู้ว่าพี่เขามีความรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าที่เราชิมตัวเนี้ยนะคำแนะนำไหมแบบว่าร้านที่เป็นเหมือนร้านเราอะแต่อยากจะแบบว่าบางร้านอะเขาก็มีกาแฟตัวเดียวไงแต่แบบบางร้านเนี่ยเขาอยากจะหากาแฟที่แบบว่า
อืม
specialty อย่างเงี้ยมาลงอะไรเงี้ย
จริงๆแล้ว
ควรเริ่มอะไรยังไงป่ะ
ควรเริ่มจากคือส่วนใหญ่แล้วพอกาแฟที่เป็น specialty อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาจะกินจากอเมริกาโน่เป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเมล็ดเนี่ยมันเป็นเมล็ดคั่วอ่อนเพราะฉะนั้นมันจะได้รสที่เป็น fruit อยู่เต็มๆอยู่แล้วแต่ว่า specialty เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เปรี้ยวอย่างเดียว คือมันก็มีเป็นกาแฟที่เหมาะเอาไว้ทำกับนมกาแฟที่เหมาะ
หัวนัด
วอลนัทกับกาแฟที่เอาไว้ทำลาเต้โดยเฉพาะหรือว่ากาแฟที่เหมาะทำ drip โดยเฉพาะซึ่งมันก็เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันก็จะเป็นแยกไปเลยอะอย่างตัวเนี้ยที่หนูถืออยู่เงี้ยมันก็จะเป็นไวน์ไปเลยเขียน
อ่า อ่า
Winey Edition ก็คือออกไวน์ออกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะเริ่มมันไม่ได้ยากเลย งั้นเอาที่เราชอบทานก่อนดีกว่าถ้าเริ่มจากเราชอบปุ๊บทุกอย่างมันก็ตามไปนั่นเอง
ครับเดี๋ยวนะเรายิ้มยิ้มเฉยๆไม่มีอะไรแต่อย่างบราซิลเนี่ยก็ออกแนวถั่ว่ถูกป่ะ
ใช ถูกต้องค่ะ
นั่นน่ะมีความรู้นะฮะ
เฮ้ยไปหลายร้านแล้วไงไปหลายร้านแล้ว
<laughs>
เนี่ยค่ะพี่เห็นไหม
อ๋อเราข้างหลังอันนี้อ่อนใช่ไหม
ไว้ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนมากกาแฟที่เป็น fruity นี่จะเป็นคั่วอ่อนหมดเลยเหรอหรือว่ากลางๆครับก็จบไปแล้วครับกับ Taigakafei นะฮะร้านนี้อยู่ที่จรัญ75นะฮะแล้วก็อยู่ในบ้านนะครับ
ก็ฝากอีกรอบนะคะแวะมาหากันแวะมาคุยกันที่ Taigakafei ด้วยนะคะจรัญ75แยก32ค่ะ
ครับก็อย่างที่น้องอีฟบอกนะฮะว่าแวะมาคุยกันได้นะก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะแล้วก็มีกาแฟ specialty หลายๆอันให้เราชิมกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ช่อง ZooYou Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมก็คงต้องรีบไปนะฮะเพราะบรรยากาศแถวนี้ก็ครับโอเคไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ